สวัสดียามเย็นครับ นี่นะครับบรรยากาศ รอบๆร้านนะครับ นี่ครับเสา โรงงานหมู สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ผมอยู่กับพี่แบมเนาะครับเนาะ
จ้ะ
พี่แบม ขอสอบถามนะครับ พี่แบมมาเฮ็ดงานญี่ปุ่นโดนไหมพี่
อันเข้าปีที่5แล้ว
มา5 ปีแล้ว
จ้ะ5 ปี
โอ้
อีกสามอีกเท่าไหร่อีก6 เดือนนะ5 ปี
หนวกเสียงรถจังไหมครับพี่น้องครับ เขาปีที่5แล้ว
แม่นจ้ะ
เป็นไงครับความรู้สึกมาอยู่ญี่ปุ่น
เป็นไงก็ดี <laughs> แม่นก็ดีอยู่สบาย
ก็ดีอยุ่นบ่ครับ อ๋องานหนักได้บ่พี่อยู่เนี่ย
เออ ก็งานก็ทุกงานมันก็หนักแหล้วเนาะ แต่ว่า
เฮ็ดพอยได้บ่พี่
พอได้อยู่
งานของพี่แบมเฮ็ดเกี่ยวกับหยังครับพี่
เนื้อหมูจ้ะเนื้อหมู
อ๋อ
โรงงานเนื้อหมูจ้ะ
ชื่อเต็มๆชื่อว่าหยังก็พี่ที่พี่แบม
โรงงานแปรรูปอาหาร
อ๋อครับเฮ็ดเกี่ยวกับเนื้อหมูโดยตรงเนาะพี่เนาะ
จ้ะเนื้อหมู
อยู่ด้านข้างนี่ก็สิเป็นหม้องที่พี่แบมเฮ็ดงานเนาะแม่นบ่ครับ
มันเพิ่นมองเพิ่นขายของ
อ๋ออยู่อันนี้ก็สิเป็นอยู่หน้าร้าน
หน้าร้าน
ส่วนของพี่แบมรับผิดชอบก็สิเป็นอยู่ข้างหลังแม่นบ่ครับพี่
จ้ะเป็นโรงงานอยู่ข้างหลัง
อ๋ออันนั้นคือ
อันนี้ก็สิเป็นหน้าร้านพวกขายหมูพวกสไลด์พวกอิหยังซี้นะ
อ๋อครับ มีคนไทยอยู่นำกันหลายบ่ล่ะพี่
เท่าไหร่10บ่10 2 4 10กว่าคน
คนไทย10 กว่าคน
จ้ะคนไทย10กว่าคน
อ๋อ มีผู้หญิงผู้ชายปนเปกันบ่พี่
จ้ะแม่น
แล้วหม้องอยู่หม้องเซาพี่ล่ะครับ
อันใหญ่ หม้องสู่หม้องเซาก็ดีอยู่เป็นอพาร์ต
อ๋ออยู่อพาร์ต
จ้ะอยู่อพาร์ตสะอาดสะอ้านดีอยู่
อืม ครับผม
ผู้หญิงก็แบ่งผู้ชายก็แบ่งเป็นสัดส่วนดี
ครับ
จ้ะ
บัดนี้อั่น หม้องที่พี่แบมเฮ็ดงานนี่ ขอสอบถามพี่แบมนะครับ ว่ารายได้ของพี่แบมคร่าวๆนี่ได้จักใบครับพี่
ก็สูงสุดก็20กว่าใบ เสีย22 23
22 23ใบ
จ้ะ
อันนี้หักหรือยังครับพี่
หักแล้ว
โอ้อันนี้หัก
ถ้าบ่ทันได้หักก็ประมาณ27 28ใบ
ถ้าบ่ทันหักนี่ประมาณ27ใบเนาะพี่เนาะ
แม่น
โอ้
ถ้าแบบงานบ่มีโอเลยก็14ใบ45ใบ
อืม คันบ่มีโอก็อยู่ประมาณนี้บ่ครับหักแล้วคันมีโอก็20กว่าใบอยู่
45 จ้ะ หักแล้ว จ้ะก็ได้20กว่าใบอยู่
อ๋อครับผมหักแล้วนะครับ ของพี่แบมนี่มีหักอีหยังเนี่ยครับพี่ครับ
หักบ่หักอพาร์ตหักนิ้งคิง
หักค่า
หักยังคิง
หักค่าภาษีรายได้
ให้แม่นภาษีรายได้
หักค่าอัน ประกันบ่ครับ
ประกันจ้ะ
การโรงพยาบาลเนาะพี่เนาะ
แม่นประกัน
รวมแล้วเลยประมาณจักใบครับพี่
ของพี่แบมหัก ห้าหกใบ ห้าหกใบนี่ล่ะ
ประมาณ5 ถึง 6ใบเนาะพี่เนาะ
จ้ะ จ้ะ 5 ถึง 6ใบ
อืม ครับพี่น้องครับเป็นตัวเลขจักบาทเนาะเดี๋ยวผมจะขึ้นให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับพี่น้องเนาะกับเรทเงินปัจจุบันครับพี่ครับ
จ้ะ
ครับพี่แบมครับอันมีอิหยังที่ฝากถึงพี่น้องบ้านเฮาบ่ครับพี่ครับ
ก็ฝากถึงพี่น้องบ้านเราถ้าผู้ใดอยากมาเฮ็ดงานก็อยู่หม้องใดมันก็ลำบากหมดล่ะจ้ะแต่ว่าเราก็ต้องอดทนเอาเนาะเพื่อครอบครัวเรา ทนเมื่อยทนลำบากแหน่แต่ว่าเราได้เงินเราได้
ครับผม อืม
ให้ครอบครัวมีความสุข
มีอยู่มีกินเนาะ
มีอยู่มีกิน
มีความสุขสำบายในภายภาคหน้า
จ้ะความสุขสบายแม่นจ้ะ
โอ้นี่นะครับ
จ้ะ
เฮากลับมาสู่ชีวิตเมืองนอกนะพี่เนาะ
จ้ะชีวิตเมืองนอก
คิดฮอดบ้านเนี่ยก็อดเอาเนาะ
อดเอาแล้วผู้ใดคิดฮอดบ้านก็อดเอาค่ะ
ครับผมจังไดก็ขอขอบคุณพี่แบมไม่ได้นะครับพี่
<chuckles> จ้ะ
ขอขอบคุณมากๆที่ให้ข้อมูลในวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับพี่น้องครับมื้อหน้าผมต้นหวายจะพาไปเบิ่งพี่น้อง ที่ทำงานเฮาใดอีก วงไหนอีกครับโปรดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับผม
สวัสดีจ้า